โอ้ my god นี่คือล็อกดาวน์แล้วหรือยังไงนะ คนติดเยอะขึ้นมาก รัฐบาลก็ยังมีความแบบเชื่องช้า พูดบ้านๆก็คือแบบแย่มาก <laughs> เหนื่อย แล้วทุกวันยังไงอะ นิวไฮทุกวัน <laughs> ยังไง ยังไง สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ BANKY BERGUA นะครับ วันนี้แบงก์ก็จะมาตรวจโควิดเองที่บ้านนะครับ ด้วยความที่ตอนนี้คือโควิดกระจายเยอะมากวันหนึ่งก็หมื่นกว่าเกือบจะ สองหมื่น แล้วนะฮะ คนตายก็เป็นร้อยโอ้ my god นี่คือล็อกดาวน์แล้วหรือยังไงนะ คนติดเยอะขึ้นมาก แล้วก็รัฐบาลก็ยังมีความแบบเชื่องช้า เราก็ไม่เห็นว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะฮะ ยิ่งนับวันคนก็ติดเชื้อกันเยอะมากขึ้น ซึ่งก็น่าจะเป็นการที่บริหารจัดการของรัฐบาลได้ไม่ได้เต็มที่หรือพูดบ้านๆก็คือแบบแย่มากอะเนาะ โควิดติดเต็มกันไปหมดแล้ว โรงพยาบาลก็ไม่มีเตียงนะฮะ คนที่ทำงานหนักที่สุดก็คือจะเป็นบุคลากรทางการแพทย์ ไม่ว่าจะเป็นหมอพยาบาลอื่นๆเขาก็ต้องแบบโอ้โห ทำงานแบบเหน็ดเหนื่อยมากนะครับ วัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เนาะ กว่าจะเข้าแล้วยังไง ไหนจะไฟเซอร์ โมเดอร์นา จริงๆควรจะให้หมอพยาบาลก่อนไหม ว่าไหม แล้วคนที่เขาจองไปอีกอ่ะ ก็ยังไงอีกล่ะ ก็จะมาใช้สิทธิ์ใช้เส้นใช้อะไรอย่างเงี้ย มันไม่ได้เนาะ ก็ควรจะมีแบบจิตใต้สำนึกนิดหนึ่งเราว่าเนาะ อันเนี้ยแบงก์ก็ได้มาจะเป็นตัว Rapid Antigen Test Kit ตัวนี้นะครับ ซึ่งก็มันมีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น คือเราไม่ต้องไปถึงโรงพยาบาลฮะ นี่ นี่เลยเนาะ เขาก็จะมีตัวนี้มาให้ แล้วก็จะมีน้ำยา นี่น้ำยาที่แบบตัวแบบเทสโควิดนะฮะ ว่าเราติดหรือยังไงเนาะ ก็จะมีตัวไม้ swab ตัวนี้ให้นะฮะ ก็นี่เลยนะครับ ก่อนอื่นเราก็จะแกะตัวนี้ ออกก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้แบบเห็นข้างในกันว่ามันจะเป็นแบบ นี้เหมือนคล้ายๆแบบที่ตรวจครรภ์เนาะ แต่เราก็จะมาดูว่ายังไงนะครับ ก็คือถ้าตัว C ถ้ามันขึ้นตัว C ตรงนี้แสดงว่าเราไม่ติดโควิด แต่ว่าถ้าขึ้นตัว T แสดงว่าเราติดโควิดนะฮะ แต่ว่าถ้าไม่ขึ้นทั้งสองอันก็ต้องตรวจใหม่ ถือว่าอันเนี้ยแบบเทสไม่ดีแล้วเนาะ ก็โอเค งั้นเดี๋ยวเราลองมาเริ่มเลยดีกว่า เฮ้ย ตื่นเต้นยังไงล่ะ ครั้งแรกอะเนาะ ก่อนอื่นเราก็แกะอันนี้ตัวไม้นี่ออกมา ขั้นตอนที่แบบรู้สึกกลัวนิดนึงก็คือในการแบบแหย่โพรงจมูกนี่แหละมันจะยังไง อ่ะ ลองดูแล้วกันเนาะ ก็พอได้อันนี้ออกมาเสร็จแล้วนะครับ เขาก็ให้หันแบบเงยหน้า ขึ้นนิดนึงแทงเข้าไปแบบประมาณ หนึ่ง นิ้วหรือ สองจุดห้า เซนนะครับ แล้วก็หมุนประมาณสัก สิบ ครั้งเนาะ โอเค เริ่ม โอ้ย มันไม่เจ็บนะ แต่ว่า <laughs> มันแบบมันจามนิดนึงอ่ะ โอเค แล้วหลังจากนั้นเราก็เอาตัวน้ำยาอันเนี้ย ที่เขาแถมมาให้ อื้อหือ นี่แหย่ลงไป อย่างนี้ นี่ เสร็จแล้วก็บีบตัวนี้นิดนึงนะ แล้วก็หมุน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  หมุนให้ได้สักประมาณสักสิบรอบ หมุนไปหมุนมาอย่างนี้ โอเค แล้วหลังจากนั้น ก็ดึง ลูดอันนี้ขึ้น อ่ะ อีกรอบหนึ่ง เพื่อที่จะให้น้ำยามันแบบ เอาตัวแบบติดกับ อีตัวแปรง แล้วก็ลูด โอเค แล้วอันนี้เราก็เอาทิ้งนะฮะ ในถุงขยะที่ ติดเชื้อเนาะ แล้วหลังจากนั้นเราก็เอาฝาอันเนี้ยปิด โอเค แล้วก็ เอาตัว น้ำยาตัวนี้ที่เรา เทสแล้วนะฮะ หยดลงตรงนี้ได้เลยนะครับ สี่หยดเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค แล้วเราก็รอประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะครับ แล้วเราก็จะมาดูผล คืออย่าให้เกิน สามสิบ นาที ถ้าเกิน สามสิบ นาทีผลก็อาจจะมีการคลาดเคลื่อนได้เนาะ เนี่ยมันก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆ รอประมาณสักแบบ สิบห้า นาที ในช่วงที่เรามารอเนี่ยเราก็มาพูดถึงรัฐบาลหน่อยนะ วัคซีนทุกตัวมันดี แต่มันมีที่ดีกว่าไง ก็ควรไหมล่ะ ก็ควรที่จะหาที่มันดีกว่า ที่เราจะต้องมาเอาอยู่นั่นแหละอะไรนักหนากับซีโนแวคที่จะต้องเอาอยู่นั่นเนาะ ไม่เข้าใจเลย เหนื่อย แล้วทุกวันยังไงอะ นิวไฮทุกวัน เศรษฐกิจก็พังทุกอย่างพัง โอ้ my god แล้วแบบเราจะต้องสู้ เราจะต้องชนะ แล้วยังไงอะ คนที่มันจะทำให้ชนะมันแบบมันทำไม่ได้ไง มันทำไม่ได้ก็ควรที่จะปล่อยให้คนอื่นทำไหม มันน่าจะดีกว่าไหมถ้ายังดื้อด้านที่จะยังทำอยู่เนี่ยก็ลองฟังรับฟังความคิดเห็นของคนอื่น เอามาใช้คือไม่ต้องคิดตอนนี้คือไม่ต้องคิดอะไรเลยเพราะคุณคิดไม่ได้แล้ว เนาะ ตอนนี้คนน่ะต้องการที่จะมีชีวิตที่อยู่รอดต้องการปลอดภัยจากโควิด เออและได้รับวัคซีนที่มันดีที่เขาคิดว่ามันดีไม่ใช่ดีแค่ตัวเดียว และผลตอนนี้ออกมาแล้วยังไง ยังไง ไม่ติดโควิดจ้า <laughs> ไม่ติดโควิดนะครับก็คือถ้าผลขึ้นตัว C ก็คือไม่ติดโควิดนะฮะแต่ว่าถ้าใครขึ้นตัว T ตรงนี้ทั้งตัว T และตัว C แสดงว่าติดโควิดนะครับก็ต้องเข้ารับการรักษาเลยนะครับหรือว่าไปที่โรงพยาบาลเพื่อทำการตรวจอีกทีหนึ่งนะครับก็นี่เลยนะครับ ดีใจมากก็แอบแบบตื่นเต้นนิดนึงว่าเฮ้ยยังไงยังไงเนาะอาจจะแบบนะ เออตื่นเต้นที่ต้องแบบแหย่โพรงจมูกแล้วตื่นเต้นที่แบบลุ้นผลที่จะออกมาว่าจะท้องหรือไม่ท้องเฮ้ยไม่ใช่จะติดโควิดหรือไม่ติดนั่นเองนะฮะ เป็นยังไงบ้างครับกับการตรวจโควิดเองที่บ้านของแบงค์ครั้งแรกนะครับก็ผลที่ออกมาก็เป็นที่น่าพอใจมากนะครับก็คือไม่ติดโควิดนั่นเองนะครับแล้วใครที่ติดก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับก็ต้องติดต่อที่ศูนย์อนามัยที่บ้านหรือว่าติดต่อโรงพยาบาลแถวบ้านในจังหวัดของตัวเองนะครับเพื่อที่จะได้เข้าการรักษาตัวนะครับในคลิปนี้ก็อาจจะมีคำรุนแรงดุเดือดไปบ้างเพราะว่ามันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของแบงค์เองนะครับเราทุกคนก็ต้องมีสิทธิ์ในการพูดเพื่อสมกับคำที่ว่าประเทศประชาธิปไตยเนาะใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องของแบงค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ